สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่น้องสู่ทุกคนนะครับ ผมต๊อดสักตักซอสครับพี่น้องมามื้อนี้ เมนูซอยจุ๊ครับผมกับบรรยากาศลมวีวีพี่น้องขี้ฟ้ากำลังสีแดงแดงมา มาพี่น้องมาซอยจุ๊นำกันเอาเอ้ยไม่เอาตัวเองก็กินนู่นไง น้ำตกนู่นไง
น้อยๆเนี่ย
มาพี่น้องมาซอยจุ๊คำใหญ่
กินประมาณนี้เลยป่ะ
ๆเบิ่งคำใหญ่ๆพี่น้องมาเบิ่งซอยแบบว่าโอ้อย่าว่าวันนี้เฮ็ดแจ่วแบบสดพี่น้องแจ่วแบบสดเอา
พ่อดูหนูกินซอยจุ๊แบบนี้นิดนึง
อื้อหือ
โดยโปะตามด้วยนี้ มาดูกันว่าซอยจุ๊แบบเล็ก
เบิ่งแบบสดตับไปเลยพี่น้องนี่แบบสดมาหิวเข่าเลยเมื่อคำเขายังไงคำเขายังไงใส่เข้าไปเลยคุยแจวเข้าไปพี่น้องคำยังไงโอ้มาขึ้นอยากซอยจุมัน
เบิ้งเบิ้งน้ำตกพี่น้องคักคักอากาศพี่น้อง
คันนั้นน่ะคันนั้นน่ะอันนี้เขาเอิ้นผักขี้ริ้วเนาะคันนั้นน่ะเนาะตับใส่เข้าไปโอ้โหแจ่วแบบสดเอาสูตรสดเขาเอิ้นว่าสูตรสดฮะ
พี่น้องเบิ้งเบิ้ง
ใส่ผักด้วยเหรอ
นี่ แมนแซ่บพี่น้องสวัสดีไหม
สวัสดีอะไรแล้วสวัสดีไปแล้วมา
มาต่อพี่น้องมา
พ่อนี่ชอบกินแบบเนี้ยซอยจุตอนยังไงเคียงๆไปเลยฮะโอ้จำแจวแจวผมเฮ็ดแจวแบบสดพี่น้องมาเนี่ยข้ามของยังไง
เอากินอะไร
น้ำตกเด้อจิ้มอย่างนี้เด้อพี่น้อง
กินผักด้วยจะได้เก่ง
เบิ่งเด้อ
ท้ายไก่ยังน้อยยัง
เบิ่งเบิ่งเบิ่ง
ไปดูมันกินผักโชว์ดิ
พ่อนี่ชอบอย่างเงี้ยซอยจุลูกก็กินไอ้นั่นไปน้ำตก
โคตรหิวเลยวันนี้
ไม่เยอะเลย เบิ่ง
ไหนจะปิ้ง
สูตรสด ผ้าขี้ริ้วใส่เนื้อ
ตัวอะไรเนี่ย
สดคำใหญ่ๆไปเลยเฮา อื้อหือ
เบิ่งพี่น้องเบิ่ง ตกเลย คัก คัก
แจ่วสูตรสดเนี่ย
พ่อตูมาเล่นน้ำ
สดเอา แจ่วนี่ข้นๆ ขมๆ ขมคักพี่น้อง มา
พี่น้องเบิ่ง ซอยจุ๊ตอนหน่อยๆ เด้อ เฮ้ย พี่
โน่นน้ำตกหนึ่งของเด็กเนี่ยมันทำมาเป็นจุ น้ำตกไปไม่ต้อง อย่าห้าว
ขมคัก
อื้อหือ เบิ่ง สุดยอดอะ เนื้อใส่ตับ
ขอตู้จะดูตอนใหญ่ไป เบิ่งพี่น้อง
สุดยอด
น้องเบิ่ง เบิ่งพี่น้อง
เบิ่งอะไร กินอะไร น้ำตก
น้ำ
ไหนผัก กินผักไปด้วย
เอากินผักเลย กดอยู่แม่ แม่
เหรอ แต่ก็สมอง
โอ้ย สุดยอด ลมแฮงพี่น้องเอ้ย เนื้อแห้งมาละ
มา มานี่แม่ดู แม่
ไป
แม่
ก็เนี่ยไง ดูลมไง
ขนาดว่าบ่เผ็ดได้นี่
มันขมเนี่ย น้องเบิ่งพี่น้อง น้อง น้อง มา ซอยพี่น้อง ซอย คลิปก่อนพี่น้อง คลิปก่อน มา
แซ่บ
บ๊ายบายพี่น้อง
ใครกินคนสุดท้ายโดนยิง ปิ้ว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  พ่อยังกัน
ไม่กินไง
กินอยู่นะ
ไปล้างมือ
ขนาดว่าบ่เผ็ด
ชิมหน่อยสิ
ขนาดว่าบ่เผ็ดได้นี่ ก็ยังเผ็ดปานเนี่ย
ขมสิ อันนี้คือการป้อนดับจอ ปิ้ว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 
อื้อหือ มึง กำเขา
โอ้ย
แซ่บ
บักโอเล่
ซอยจุยำไหนแซ่บไหมล่ะ
น้ำฝนยิบไหมครับ
เริ่ม น้ำลายแตกเอ้ยเริ่มน้ำตาแตกอะ
หนังอ่ะ
เผ็ดเออ
เผ็ดอีหลีวะ หนูไม่เชื่อว่าเผ็ดหรอก
ว่าไง
มาพี่น้อง มันจะเผ็ดเหมือนที่พ่อเว่าหรือเปล่า
อะไรขม
ขมอย่างเดียวไม่เผ็ดเลย โอ้ยหวานด้วย ปนไปปนมา
เด็กหน่อยให้กินขมเรื่องเลย
ผู้ใหญ่
ชักว่าวแล้วออกจอเลยนะ
กดไม่เราประมาณนี้
กดใหม่ละแต่ว่าก็ตัดเอา
กับหันหาเบิ่งจังหวะจังเวอะอะไรจะกดไป
มาพี่น้องมัง ตูน
โอ้ย
ว่า
แมงใหม่ก็หลายบาทเนี่ย
โดน
บินมาบินมาเอาใส่น้ำกันมันก็ ซอยจุนี่ปะ
ใส่ไม่ใหม่
เฮ้ยเบิ่ง ว่าบ่เผ็ดกับเผ็ดคือเก่า ขนาดว่าบ่เผ็ดแต่พี่น้องนี่ยังแบบน้ำตาแตกผมอ่ะ มึง ผักขี้ริ้ว แก้วคนๆมา อาหารอีสานครับ มึงดูกินเถอะ ยังตับอยู่ตอนหนึ่ง เอาตับใส่เนื้อหน่อย มา คำเขาคำยังไงไป พูด ใส่เข้าไป เอาให้สะใจสมอยากไปเลย มื้อนี้บ่ได้เฮ็ดเองครับ สร้างป่ามากมื้อนี้ สุดยอดอ่ะ สุดยอดอี สุดยอด
อยู่ด้วยกันไหม นี่คือ
บอกพ่อแล้วอิ่มแล้ว เอาพี่น้องครับสุดท้ายมา สุดท้ายท้ายสุด
แก้วเบิดแล้ว
ขนาดบอกเราว่าบ่เผ็ดเนี่ย เบิ่ง เจียว โอ้โห แจ่วเพียแท้ มา แซ่บ ไปแล้วครับพี่น้อง สวัสดีครับ